นี้ไม่เข้าเราทำไง คือเช็ค mindset แบบประมาณว่าเหมือนเกม เหมือนคุณเล่น Battle City อยู่ เป็น Battle City ที่มีภาพสวยขึ้น ซึ่งอย่างนั้นมันไม่ใช่ เพราะว่า Battle City อ่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ มันคิดตามไอ้นี่เนาะ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ไอ้ Microsoft Edge ผมค้าง เดี๋ยวเราเราไม่รู้ว่าจะไปเจออะไร ถ้าโชคดีคือเราจะไปเจอรถคันที่ เรายิงกับมันแล้ว แล้วแบบว่าเราได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดไปเจอคนที่เล่นเป็นเขาก็จะยิงเราเข้าหมดเหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องดูอะเพราะว่าเราเราห่างสนามมานาน ตรงจุดนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะว่าเราอาจจะ ไม่ได้ช่องสนามเทียบเท่าเขาเหมือนกัน ถ้าเกิดเราไปแข่งความแม่นยำความอะไรนี้กัน ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยเพราะว่า ไม่ต้องรอแล้ว คันนี้ ผมขึ้นผมขึ้นอัดหน้าเลย รถทางหนักไปทางไหนวะ ก็ทางหนักไปทางไหนวะ ทำไมมันไม่มาประจำจุดวะ มันล่อเราเข้าไปป่ะเนี่ย หรือเราคิดมากไปเอง
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Цель захвачена. Уничтожен. Есть пробитие. Рикошет. Пробитие. Цель захвачена. Готов. Цель понял. Отставить цель. Цель понял. Отставить цель. Есть пробитие. Пробитие.
มองนะ ถามว่าลูกเบาลูกธรรมดาลูกธรรมดายิงได้ไหมก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ลูกทองล้วนๆ เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้ให้มันได้ ตรง ยิงยิงให้กระสุนมันไปตกตรงหัวป้อม มันก็เริ่มรู้แล้ว บอกแล้วคนอีกฝั่งหนึ่งก็เล่นเป็น แต่เราก็เล่นเป็นไง โอ๊ยพลาด พลาด ฉันจะเล่นไงให้ทันก่อน เดี๋ยวก่อนมันเหลือเวลากี่วัน เดี๋ยวนะวันที่สิบสามแล้วเหรอวันนี้ อุ๊ยตาย อุ๊ยตายแล้ว อ่ะ ทุกคนเราได้ M อ่ะ แบบได้ M เลยเหรอ M KV สอง สองสองศูนย์สอง อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแต้ม ประมาณนี้ เออ คำถาม มันเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ ตาเมื่อกี้ผมถามถ้าให้วิจารณ์หลังเกมนะ ผมเสียดาย ทีมตรงข้ามมากเลยว่าทีมตรงข้ามอะเขามีตัว ตัวรถธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวรถหนักหรืออะไรพวกนั้น ใจกล้ามาก แต่ปัญหาคือ ไอ้รถคันอื่นอะผมไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไปซุ่มเงินอยู่ที่ฐานหมดขนาดนั้น ตอนนี้มันเลยมีทฤษฎีมาเหมือนกันนะ ว่า เล่าได้ปะวะ คืองี้มันก็เชิงว่าเขาก็คุยกันนะว่า มันมีเหมือนคนพยายามจะมาป่วนเกมอยู่อะหรืออาจจะเป็นว่าพวกบัญชีที่หลุดไปเช่นมีคนไปขายมีแบบขายไปส่งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า มีคนกว้านซื้อไปหรือไปขายต่อกันแล้วก็ไปสั่งเหมือนกว้านซื้อจะคัดลอสคัดอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าที่แบบประมาณว่าก็คัดลอสหมายถึงว่าแบบไปซื้อตุนไว้แล้วก็นี่แล้วก็ปล่อยมาเป็นนี่แล้วก็มันอาจจะไปคำว่าเหมือนฟอกหรือเอาไปทำเพื่ออะไรบางอย่าง